สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง เอ็มไหนทีวีนะครับ ผมจะพาเข้ามากินร้านอาหาร ครัวผักหวาน ผอ.ป๊อก นะครับ เป็นร้านอาหาร เป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตรนะครับ มีร้านอาหาร มีร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็บรรยากาศที่ร้านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ
อันนี้ครัว
ครัวผักหวานป่าผอป๊อกค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
มีของฝากด้วย
มีของฝากข้าวเกรียบผักหวานทองม้วนผักหวานค่ะ มีน้ำผักหวานแล้วก็มีของใช้ที่เป็นสบู่ผักหวานเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
อ๋อ
เมนูทุกเมนูที่นี่จะเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ
อ๋อ อ๋อครับผม
ทุกเมนูค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็เมนูแนะนำจากทางร้านใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นค่ะยำผักหวานกรอบแกงเลียง ผัดผักหวานน้ำมันหอยนะคะ
อ๋อ อื
ทุกเมนูจะมีส่วนผสมของผักหวานป่าทุกเมนูค่ะ
ม
เพราะเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้านผักหวานป่าของจังหวัดสระบุรีค่ะ
อ๋อครับผม วันนี้ก็พบกับอะไรครับ
พิสมัยค่ะ
อ๋อ เอาเมนูแนะนำของร้านดีกว่าครับ
ค่ะ
เอาเป็นยำผักหวานกรอบ
หนึ่งที่
หนึ่งที่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเอาเป็นเส้นหมี่แล้วกันครับ
ค่ะได้ค่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายในครัวได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ไม่ได้เตรียมตัว ได้ค่ะยินดีค่ะ เลอะเทอะหน่อย
อ๋อครับผม
ค่ะ
ครับครับ โอ้บรรยากาศ
ค่ะบรรยากาศธรรมชาติ
อันนี้ก็จะเป็นเป็นน้ำซุปของอะไรครับเนี่ย กระดูกหมูหรือว่ายังไง
กระดูกเอ่อก็จะเป็น ด้านหนึ่งหมูด้านหนึ่งเนื้อค่ะ
อ๋อ
ส่วนที่ตุ๋นนะเราจะตุ๋นเก็บไว้สำรองไว้แล้ว เพราะว่าไม่สามารถตุ๋นปุ๊บ เราจะต้องตุ๋นให้เปื่อยให้ชุ่มอุ้มน้ำแล้วถึงจะมามาขายส่วนน้ำเนี่ยตั้งให้ร้อนอยู่ตลอดเวลา
ผมเคยมาชิมครั้งหนึ่งแล้ว น้ำน้ำซุปจะจะออกขมหน่อยเพื่อจะชูผักหวาน
อ๋อใช่ค่ะ
อ่า อย่างนั้นเริ่มเริ่มทำได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปรอข้างนอกครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็บรรยากาศในครัวนะครับ อาจจะไม่ได้เตรียมตัว
ค่ะ
มาแบบ ซุปปุ๊บปั๊บ <laughs> ต้องชิมก่อนปรุง อันนี้ก็ จะมีของฝากครับ สบู่ ข้าวเกรียบผักหวาน
หมูหมูไม่ผักไม่
ทองม้วน ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับของกิน เป็นยำผักหวานกรอบ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเส้นหมี่ อ่าเดี๋ยวจะมาลองดูว่าร้านผักหวานรสชาติเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็มีน้ำผักหวานมานะครับ อันนี้มาลองก๋วยเตี๋ยวกันก่อน
ผมต้องคุยกันก่อน ครับ
น้ำซุปก็จะออกขมๆหน่อยนะครับ แต่ว่าขมกลมกล่อมขมไม่มาก เพื่อจะมาชูตัวผักหวาน ผักหวานนี่จะอยู่ตรงข้างล่างนะครับ เนี่ยผักหวาน อือหือผักหวานหวานมากเลย
ครับ
กินกับน้ำซุปโอเคเลยครับเนี่ย
นี่จะมีมีเดี๋ยวกำลังสรุปครับว่าจะกี่เส้น
อร่อยเลย ดีเลย
ครับครับผมพยายามจะทำนี่ก็ยังไม่ได้สืบหาเลยนะให้พวกสทเก่าสทใหม่มาช่วยกันหา เอกสารน่ะไม่ไม่ยากครับ เพราะว่าต้องให้พี่เขาทำให้
อืม ไม่ต้องปรุงก็อร่อยครับ แต่ถ้าปรุงก็ได้อีกรสชาติหนึ่ง เขาบอกให้ชิมก่อนปรุง
สอง สาม
ชิมทีนึงแทบจะหมดชามแล้วครับเนี่ย
ห้าเส้นครับ ไม่ไม่ได้ห้าครับ ได้ห้านี่มีเส้นสามแสนสี่แสนนะครับ ประมาณครับตีไว้สี่แสนมีห้าเส้นห้าห้าแสนสองเส้นนะครับต้องเอา แล้วก็สองแสนที่พี่เขียนอยู่ก็ประมาณ ก็เป็นสามแสน
นี่ครับ
ครับประมาณนี้ครับคร่าวๆ เดี๋ยวจะพยายามสรุปก่อน เดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเร่งมือให้จ้ะ
ลง ผลงานเจอป่ะเมื่อกี้นี้
เห็นครับเห็นครับร้อยสิบเอ็ดคน เนี่ยผักหวาน
ก็ เออ
กรอบๆเลยครับจานต่อจาน
เออนี่เนี่ยไปดูเขาถ่ายต้องถ่ายคลิปไอ้นั่นด้วยไอ้เรตาเรตา
อืม อืม
เพราะ เว็บไซต์ของไอ้นี่ของพ่ออก็มีเว็บไซต์ร้านอาหารเนี่ย
อ๋อ
ครัวผักหวานพออป๊อก
อืม กินพอน้ำจิ้ม สุดยอด ทั้งกรอบทั้ง ทั้งกรอบทั้งหวาน ดังนั้นเดี๋ยวผมขอทานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกัน นี่ครับ โอ้โห อร่อยแต่กินไม่หมดน่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวนี้บอกให้เขาห่อกลับบ้านเอานะครับ อืม ของป่าเนี่ยเดี๋ยว เอา
ข้าวเกรียบผักหวาน
เอาข้าวเกรียบผักหวาน รสชาติเป็นยังไงครับเนี่ย
ค่ะลองต้องลองชิมอย่างเขียวๆที่เห็นนั่นคือผักหวานข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบปลาหาที่ไหนก็ได้แต่ข้าวเกรียบผักหวานมีที่เดียว
อ๋อ ถ้าใครมาก็ มากินก๋วยเตี๋ยวซื้อของฝากไปได้ครับ แล้วอยากจะมาทานนี่ก็เส้นทาง เดินทางมานี่มายังไงครับ
ค่ะถ้ามาจากกรุงเทพนะคะมาสามารถมาทาง พหลโยธินเข้าอำเภอพุทธบาทมาได้หรือมาสายเอเชียมาทางอ่างทองดอนพุธผ่าน บ้านหมอท่าเรือแล้วก็มาถึงสวนผักหวานผอ.ป๊อกหรือจะจับ จี พี เอส มาที่สวนผักหวานผอ.ป๊อกได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง เอ็มไหนทีวี เนี่ยครับ ขอบคุณครับ